สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Graduation Ceremony วันนี้พบกับดิฉัน มิ้นจันทวันนินบรรหารค่ะ
และดิฉันแป้งสาลิสาสายบุญเกิดค่ะ
ตอนนี้นะคะแป้งเราก็ถึงวันที่พี่ๆบัณฑิตหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยรอคอยกันแล้วนะคะ
ค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในงานพิธีประสาทปริญญาบัตรระดับบัณฑิตและระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ณ มหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขนค่ะ
และในบรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็ดูแตกต่างออกไปจากทุกปีนะคะ เนื่องจากในปีนี้เนี่ยเราเจอกับปัญหาโควิด -19 นั่นเอง จึงทำให้ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาด และรักษาระยะห่าง Social Distancing นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะมิ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั่นเองค่ะ
และตอนนี้เราสองคนก็ยืนอยู่กันที่แลนด์มาร์คถ่ายรูปนั่นเองนะคะเดี๋ยวแป้งดูข้างหลังของเราดีกว่า
อืม ไหนคะไหนไหน
นี่เป็นร่ม
อืม
คือข้างหลังเนี่ยมีร่มหลายหลากสีสันมากเลยนะเป็นที่ที่สวย
สวยมากเลยค่ะ
เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่สวยอีกที่หนึ่งเลย และข้างหน้าของเราตรงนี้ค่ะ
อืม ไหนคะนี่
นี่
อือหือ
เป็นป้าย SPU ของมหาวิทยาลัยของเราตัวใหญ่สีชมพูมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดเรายืนอย่างนี้เรายังรักษาระยะห่าง
ตัว
Social Distancing กันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าตัว SPU เนี่ย ตัวใหญ่เท่าเราสองคนเลยนะคะ ถ้าพี่ๆบัณฑิตคนไหนอยากจะพาครอบครัวมาถ่ายรูปตรงนี้ ก็สามารถมาถ่ายได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าจะได้ภาพที่น่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยละค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศในวันพิธีประสาทปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 มาฝากท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แป้งตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่ซุ้มถ่ายรูปอีกหนึ่งซุ้มนะคะ
อืม ค่ะอืม
เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
ดูการตกแต่งข้างหลังของเราสไตล์แบบ
ไหนคะ โอ้โห
การ์ตูนน่ารักแบบ art art เลย
เท่มากเลยค่ะ
และด้านหลังและด้านข้างของมิ้นนะคะ ก็มีเขียนว่า
ค่ะ
I believe in you เลยแป้ง
ค่ะ
คำนี้มันแปลว่าอะไรคะ
ถามได้ถูกคำถามมากๆเลยค่ะมิ้น I believe in you เนี่ยแปลว่าฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับมหาวิทยาลัยของเราเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่ๆบัณฑิตและนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าใครยังไม่ได้มาถ่ายรูปตรงนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
และในช่วงต่อไปแป้งมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างคะ
เราก็ได้รวบรวมความรู้สึกของพี่ๆนะคะ มาฝากให้ผู้ชมได้รับชมกันด้วยละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
หมิวสิริลภัสนะคะ เป็นนักแสดงช่อง7นะคะ ตอนนี้จบนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต
ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เข้าพิธีประสาทปริญญาบัตรแล้วค่ะ
ดีใจค่ะ ก็หลังจากที่ความพยายามของเราเนาะที่ตั้งใจเรียนมาค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกหยาดเหงื่อทุกน้ำตา <laughs> ก็วันนี้ก็กลายร่างมาเป็นปริญญาบัตรแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่วางแผนอนาคตยังไงไว้บ้างคะหลังจากที่เรียนจบปริญญาโทแล้ว
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในวงการใช่ไหมคะ ก็อาจจะใช้ความรู้ตรงนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่ออาชีพเราได้ค่ะ
เราได้รับความรู้จากที่นี่นะครับไปอย่างดีแล้วก็มี มาตรฐานคุณภาพนะครับก็ถือว่าดีใจครับที่มีโอกาสได้มาศึกษาที่นี่แล้วก็สำเร็จการศึกษาที่นี่ครับ
แบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงานยังไงคะ
คือในเวลาเรียนกับเวลาทำงานคือเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่แล้วเราก็อยู่ในวิชาการอยู่แล้วเราก็สามารถทำควบคู่ไปด้วยนะครับการเรียนการศึกษาก็ ใช้เวลาให้เต็มที่ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นสูงสุด วางแผนอนาคตไว้ก็คืออยากจะไป เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นอาจารย์ บรรยายพิเศษสอนพิเศษตามมหาลัยครับ
ค่ะและนี่ก็คือความรู้สึกของพี่ๆบัณฑิตที่เรานำมาฝากให้ท่านผู้ชมกันได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ๆบัณฑิตหลายคนเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยละค่ะ
ตอนนี้เราสองคนก็ยืนอยู่กันที่บริเวณขายของที่ระลึกให้กับพี่ๆบัณฑิตนั่นเองค่ะ
โอ้โห เยอะแยะมากเลยนะคะมิ้น
มีอะไรบ้างคะแป้งอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันดีกว่า
ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่100บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าแพนมาตรงนี้นะคะก็จะมีตุ๊กตาหลายๆขนาดไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีป้าย แล้วก็มีมงกุฎนะคะให้ได้เลือกอีกด้วยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่มีของขวัญฝากให้กับพี่ๆบัณฑิตเนี่ยสามารถมาเลือกซื้อได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เราได้ไปฟังความรู้สึกของพี่ๆบัณฑิตกันแล้วทีนี้เราไปฟังความรู้สึกของผู้ปกครองที่มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่บัณฑิตของเราแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ชื่อออยค่ะกมลชนกสกุลเจริญจบบัญชีมหาบัณฑิตค่ะ รอวันนี้มาแล้วค่ะ ก็สำเร็จ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก <laughs> พ่อแม่แล้วก็คุณอาคุณพ่อก็ไม่ได้มาค่ะอยู่บ้าน support แล้วก็ให้กำลังใจ
แล้วเราสองคนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกพี่สาวคนนี้ไหม
ก็เป็นพี่สาวที่ขยันมากค่ะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่เป็นเป้าหมายที่แบบชัดเจนมากค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ได้ทำให้ครอบครัวได้ค่ะ
คุณพ่อล่ะคะ
ครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ลูกได้จบมหาบัณฑิตนะครับ ต่อไปก็จะอาจจะไปเป็นทรัพยากรของประเทศ อาจจะนำความรู้ที่ได้รับไปช่วยพัฒนาประเทศ หรืออย่างน้อยก็พัฒนาตัวเองระดับความรู้ของตัวเองขึ้นไปครับ
มีอะไรอยากจะบอกลูกสาวคนนี้ไหมคะ
ก็ ตั้งใจไว้ว่าถ้าไม่เกินความสามารถก็อยากให้ต่อถึงป.เอกไปเลยครับ
ก็อยากขอบคุณพ่อแม่ครับที่ คอยส่งเสียให้เรียนครับ
อ๋อแม่ภูมิใจในตัวลูกมากค่ะที่ลูกได้ถึงได้มีวันนี้
กอดแม่กอดกอดกอดแม่
ค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศภายในงานพิธีประสาทปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 ของวันแรกมาให้ได้ชมกันด้วยละค่ะ
ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ๆบัณฑิตนะคะ ที่รู้สึกถึงความภาคภูมิใจ ยังมีครอบครัวคณะอาจารย์และน้องๆมาร่วมแสดงความยินดีในงานอีกด้วยค่ะ และในวันนี้เราสองคนเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook SPU Channel ได้เลยค่ะ
และสุดท้ายนะคะ ขอย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกลับภูมิลำเนานะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด และรักษาระยะห่าง Social Distancing กันด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับวันนี้รายการ Graduation Ceremony ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ